โอ๊ยเบื่อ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  อยู่บ้านเบื่อชะมัดเลย ทำอะไรดีนะ ไปเล่นกับขนมปังดีกว่า โหแม่หินปูนเยอะจังอะขนมปัง จริงเหรอไข่ต้ม จริงสิ ไม่ได้เคี้ยวเพดดิกรีเดนต้าสติ๊กใช่ไหมล่ะ ไม่ดีเลยนะ มีหินปูนน่ะทำให้เป็นเหงือกอักเสบได้เลย แถมยังเสี่ยงติดเชื้อที่หัวใจตับไตด้วยนะ เพราะไอ้อุ๋งนั่นแหละ แอบขอพ่อกินไม่ชวนบ้างเลย มาขนมปัง เดี๋ยวต้มไปฟ้องพ่อเอง พ่อฮะพ่อฮะ
อะไร มีอะไร
ไออุ๋งมันไม่แบ่งเพดดิกรีเดนต้าสติ๊กให้ขนมปังเลย
โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทำไมอุ๋งถึงทำแบบนี้
โทษทีค่ะพ่อ พอดีว่าหนูชอบที่มันเป็นรูปทรงตัว X ทำให้ช่วยขัดฟันได้ดี แถมยังอร่อย แทะและฟินสุดๆเลย
อุ๋ง ยังไงอุ๋งก็ต้องแบ่งเพื่อนๆกินเข้าใจไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เพดดิกรีเดนต้าสติ๊กอ่ะมีแพ็ค7วัน7แท่งด้วย ให้อุ๋งได้กินทุกวันเลย เข้าใจไหมคะ ต้องแบ่งเพื่อนๆด้วย
หนูเข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะแบ่งเพื่อนๆนะคะ
อ่ะ ต้ม ไข่ต้ม อ่ะ อ่ะ อ่ะปัง อ่ะต้มมาค่ะ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เพดดิกรีเดนต้าสติ๊กนะครับมีเป็นแพ็ค7วันนะครับให้ทานวันละ1แท่งนะครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้เขาได้แล้วนะครับเพราะว่าเพดดิกรีเดนต้าสติ๊กนะครับมี Triple Action ที่ช่วยลดการก่อตัวของคราบหินปูนช่วยดูแลสุขภาพเหงือกให้กับเขาได้นะครับแล้วก็สามารถขจัดคราบสกปรกในฟันเขาในส่วนที่เราเข้าถึงได้ยากนะครับยังไงเนี่ยบ้านไข่ต้มเนี่ยให้ทานทุกวันเลยเพื่อนๆนะครับที่บ้านนะครับก็ต้องให้น้องๆทานทุกวันด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้กดแชร์ รักไข่ต้มนานๆ กด Subscribe ไม่พลาดคลิปหน้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยครับ